ใน episode นี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องของ skill สองแบบที่เราสามารถเอาไปใช้ในการจัดทำ Skill Matrix ได้นะครับ และจะบอกให้ฟังสักนิดหนึ่งว่า skill แบบไหนที่เรานิยมใช้กัน และในมุมมองของอาจารย์เนี่ยมันควรจะต้องทำอะไรอย่างไรบ้างนะครับ ท่านลองสังเกตดูนะครับว่าในมาตรฐานคุณภาพ ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง เนี่ยในข้อกำหนด เจ็ดจุดสอง ที่ปรากฏในเวอร์ชัน สองพันสิบห้า ซึ่งเป็นเวอร์ชันปีล่าสุดเนี่ยนะครับ มันไม่ได้บอกนะครับว่าตกลงแล้วไอ้ความสามารถ ที่ว่าเนี่ยมันคือความรู้ทักษะหรือพฤติกรรมอะไรกันแน่ มันใช้คำว่า competence มันก็ไม่ได้หมายถึง competency นะครับ แต่องค์กรจะต้องมากำหนดว่าเออตกลงแล้วเนี่ยเราต้องการความรู้ทักษะของพนักงานอย่างไรบ้างนะครับ และไม่ได้บอกด้วยว่าตกลงแล้วเนี่ยไอ้ทักษะที่ต้องการเนี่ยมันเป็นทักษะแบบ soft skill หรือทักษะแบบ hard skill กันแน่ มันเป็น technical skill หรือเป็น people skill กันแน่ เพราะในความเป็นจริงเนี่ยมันมีทักษะอยู่หลายแบบนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเราทำความเข้าใจเราทบทวนกันเกี่ยวกับเรื่องของทักษะสักนิดหนึ่งกันแล้วกันนะครับ เอาเป็นว่าอธิบายให้ฟังง่ายๆครับ ทักษะเนี่ยคือความสามารถในการปฏิบัติงานเรื่องใดเรื่องหนึ่งได้อย่างคล่องแคล่วชำนาญ ถ้าชำนาญมากคล่องแคล่วมาก เรียกว่ามีทักษะเยอะ ทำงานแบบชำนาญน้อยคล่องแคล่วน้อยก็เรียกว่ามีทักษะน้อยหน่อยนะครับ แต่ว่าความสามารถในการทำงานได้อย่างคล่องแคล่วเนี่ย มันเกิดจาก บางทีใช้กำลังกายปฏิบัติเป็นด้านหลักนะครับ ยกตัวอย่างเช่นการแพ็คของ การยก เครื่องยกอุปกรณ์ การแบกลังสิ่งของพัสดุอะไรต่างๆเหล่านี้ครับ มันใช้กำลังกายเป็นด้านหลักเลย แต่ว่า มันมีทักษะอีกแบบหนึ่งที่จะปฏิบัติอะไรออกมาได้อย่างคล่องแคล่วหรือไม่เนี่ยอยู่ที่ว่ามีความคิดเฉียบคม มีความคิดเรียกว่ามีความสามารถในการคิดใคร่ครวญไตร่ตรอง คิดเชิงระบบ คิดวิเคราะห์จัดการเรื่องนั้นได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ ทักษะจึงมีอยู่สองแบบ คือทักษะแบบที่ต้องใช้กำลังกายเป็นหลัก กับทักษะแบบที่ต้องใช้กำลังความคิดเป็นหลัก ทักษะแบบที่ใช้กำลังกายเป็นหลักเนี่ยเรานิยมเรียกว่า technical skill หรือ hard skill นะครับ เช่น ทักษะการซ่อมเครื่องจักร ทักษะการทำความสะอาดเครื่องจักร ทักษะการขับรถยนต์ การดูตำหนิผิวกระเบื้อง ทักษะการแพ็คของแพ็คกล่องนะครับ ไม่ได้หมายถึงไม่ใช้ความคิดนะครับ มันต้องใช้ความคิดแน่ๆครับ แต่ถ้าเทียบการใช้ความคิดกับกำลังกายเนี่ย ทักษะการใช้กำลังกายน่าจะเป็นด้านหลัก แต่ถ้าเป็นทักษะการ coding ทักษะการโปรแกรมอย่างเงี้ย อาจจะดูเหมือนเป็นการปฏิบัตินะ แต่ใช้กำลังความคิดเป็นด้านหลักนะครับ ดังนั้นเราก็จะจัดกลุ่มมันเป็นทักษะด้าน การใช้ความคิดเป็นด้านหลักนั่นเองนะครับ แต่มันจะต้องคีย์มันจะต้องพิมพ์ข้อมูลอะไรออกมา อันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ อยู่ที่เราต้องการจะทำแบบใดบ้างนะครับ คราวนี้อีกอันหนึ่งก็คือทักษะที่จะต้องใช้กำลังความคิดเป็นหลักนะครับ หรือจะเรียกว่าเป็นทักษะของการทำงานด้วยกันระหว่างคน ต่างบุคคลกัน ไม่ว่าคนจะทำงานกับคนหรือคนจะทำงานกับกลุ่มคนก็สุดแท้แต่นะครับ เราเรียกมันว่า soft skill soft skill คือทักษะด้านการใช้ความคิด เพื่อที่จะปฏิบัติงานออกมา โอเคนะฮะ ทักษะที่สำคัญมาก คือทักษะอันนี้แหละครับ คือทักษะที่จะบันดาลความสำเร็จของการทำงานของเราเนี่ยคือการทำงานกับคนอื่นเขานี่แหละ ดังนั้น soft skill หรือว่า people skill เนี่ยจึงเป็นเรื่องที่ถ้าจะเอาไม่ไม่เอามาทำ skill matrix นะ ก็น่าจะเป็นเรื่องที่น่าเสียดายมาก เพียงแต่ว่าองค์กรโดยทั่วๆไปเนี่ยมักจะเอา hard skill หรือ technical skill เนี่ยมาเป็นตัวตั้งในการกำหนด skill matrix หรือจะทำ skill matrix ออกมานะครับ แต่ในความจริงเนี่ย hard skill มันก็ใช้ได้ แต่มันไม่ค่อยที่จะ ทำให้เราสามารถทำงานกับคนอื่นได้ดีมากนะ มันต้องใช้ people skill หรือ soft skill เป็นตัวตั้ง ดังนั้นเวลาที่ท่านจะทำ skill matrix ในองค์กรของท่านเนี่ย แนะนำให้ทำ skill ทั้งใน สอง แบบเลยนะครับ คือแบบที่เป็น hard skill แล้วก็ soft skill technical skill กับ people skill เนี่ยทำให้ครบถ้วนเลย ก็จะตอบโจทย์ความต้องการขององค์กรของเรามากขึ้นนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังครับ อย่าลืมใน episode ต่อๆไปนะครับ ใน เอช อาร์ Component Podcast ยังมีอีกหลายเรื่องที่จะเอามาแชร์เป็นความรู้ ร่วมกันสร้างสังคมในการเรียนรู้ครับ